วันนี้นะครับมาเจอกับผมพีรวัส เถรว่องในคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้นับเลย มาแล้วผมรับอันนี้ก่อนที่น้องผมมันเล่นเลยนะ มันชอบเล่นไม่รู้ทำไม มันเล่นนะมันก็ไม่รู้สร้างอะไรผมก็ไม่รู้นะ เลือกไปก่อนดีกว่า เพื่อมันจะได้ไม่เป็นอะไร แล้วไป เราจะทำมันจะมีเสียงอะไรไม่รู้ นี่เล่นไปแล้ว เราต้องรอสักครู่มันจะจบ มันจะเป็นแบบนี้แหละของผมเวลาเข้าใหม่ๆอ่ะถ้ามันไม่เข้าใหม่ๆมันไม่ใช่นานขนาดนี้นะแต่ผมก็ไม่รู้ทำไมว่าแต่มันต้องนานนะมันไม่นานแล้ว ไม่เหมือนกับคลิปอื่นๆเลยโอ้ยโจ เขาบอกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ มาสอนวิธีไปโลก DN กันนะครับ โอ้โห มาเกิดที่ว่างอยู่ดีมาก เดี๋ยวเอาแค่มันจุ ดวงตาอันดับหนึ่ง อันที่สองเจ้าดาบ สามเจ้านี่ ดาบอะไรผมจะเตรียมไว้อย่างเดียวเนี่ย ไม่ใช่จะไว้เตรียมอะไรไว้ค่ายบางคนเหลือพวกตัวอะไรไม่รู้มันวับได้ นั่นแหละจำชื่อไม่ได้เป็นแบบนั้นอีก มีความรู้สึกว่าทำมันแบบผิด เดี๋ยว สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ บางคนก็อาจจะรู้นะ โอ้จะบ้า เออสุดยอด เดี๋ยว ดึบดึบ ดึบ ตาใส่ไปก็ ก่อน ก็ไม่รู้ว่าผมจะตั้งอีกถูกมั้ย เดี๋ยวไปดูกัน ไหนเนี่ย โอ้ผิดอีกแล้วฮะ ว่าเรื่องผมจะต้องตั้งผิด อันนี้ถูก นี่ วิธีไปโลก DN เฮ้ยผมจะไม่ไปก่อนนะครับ แล้วผมจะมาทำตัวอย่างแบบที่สอง ใช่มันจะโทษไม่ได้ นี่มันยังไม่หายไปนะครับให้ดูกันมา แต่ผมจะไปแบบนี้ก่อน จะรู้ว่ามันไปได้นี่ครับแต่ผม เดี๋ยวผมจะมาทำแบบที่มันผิดนะครับ บางทีมีคนทำผิดอยู่นิดหน่อย สักนิดเดียวมันก็ไม่ไปให้ครับ ผมจะต้องทำใหม่หมดผมข มาดูแบบที่บางคนทำผิดนะครับ นี่ครับอาจจะทำแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ มันก็ถูกแล้วแบบ นี้บางทีอาจจะทำแบบนี้ นี่แบบนี้นะมาดูกันนะครับ แล้วเมื่อตั้งตึ๊บๆมันก็จะดูนะ ที่คุณคิดว่าถูกอ๋อนี่ไงถูกแล้ว บางคนคิดแบบนั้นไปได้ ครับก็ต้องเห็นไหมครับมันไม่ขึ้นมาให้ ตอนผิดเห็นไหมครับ ผิดชัดๆครับเห็นเลยว่าผิดแถวไหนและรู้ด้วยว่าผิดแถวไหน ก็แค่ปรับปรุงแถวนี้ ให้มันดีขึ้นเนี่ยมันจะ โอ้โหร้อยแล้วกันไปนี้ มา เดี๋ยว โอ้ย มา นี่ไปเรียนกันตึ๊บ ผมจะพาไปโลกที่มังกรและ ตัววาร์ปสำหรับผม <laughs> ผมจะเรียกกันว่าตัววาร์ป เพราะจำชื่อมันไม่ได้เสียใจจังเลย <sighs> นี่ไงมาอยู่ที่ไหนใต้ดินใช่มั้งไม่ใช่ใต้ดินน้องอยู่ตรงนี้ก็ยังดี ไปดังที่ไป เลย นี่ไงตัวบ้าบอมบอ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  เดี๋ยวไหน นี่มันไหนวะโอ้ยพอเลยวะ คุณอาจจะรู้แล้วมาเดี๋ยวผมพาไปกัน พาไปกลับบ้านเดี๋ยวผมต้องหาทางกับ ทางที่จะกลับบ้าน ที่เป็นสีม่วงๆแล้วก็ มีภาษาอังกฤษตัวหน้าคือตัวอีตัวพิมพ์เนี่ย นั่นแหละครับนี่มังกร ไม่ใช่จักรยานไม่น่าขี่รถ มีวิธีเดียวที่จะฆ่ามันนะครับ ก็คือนี่ ที่ผมก็ดีครับ แล้วก็นี่ครับ ขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวนนิดหน่อย นี่ไอ้มังกรบ้า ฉันยังไม่ทันได้ทำอะไรเจ้าเลย มันไปเสีย เดี๋ยวผมจะต้องหาวิธีกลับบ้านให้ได้นี่ครับวิธีกลับบ้านของผม เดี๋ยวรู้ครับว่ามันจะกลับบ้านได้กี่ที่ไปรู้กัน ต้องรอมังกรนะครับต้องรอมังกรใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับ และกดปุ่มกระดิ่งครับ มาดูกัน ไหนวะ เจ้านี่ ไอ้เจ้าตัววับสำหรับผมจะไม่ให้มันลงเฮ้ย เจ้าอย่าลงไปในนั้นนะ ฉันไม่ใช่ไว้สำหรับเจ้าไว้สำหรับมังกร นี่มันไม่รู้มันบ้าไงมันมากเกินไปเลยโลกนี้ มีแต่ตัววับ ที่ผมเรียกก็ตัววับผมชื่อมันไม่ได้ใช่ผมไม่รู้ว่าใช่แล้ว ในตัวมันมีเลือโผล่อยู่แต่ว่าบางตัวก็ไม่มีแต่ว่าไม่รู้มันมีบางตัวหรือไม่บางตัว ไหนวะ ฉันเลย อ๋อนั่นไงเตรียมตัวเลย นี่ตายแล้วแก ถ้ามันผมจะขอที่หามันเพราะมันดิ้นแรงกว่าสำหรับตัวไม่ได้ โอ้ยเจ้าตัววับดีกันไหนกันไหนไม่รู้เลย ไหนวะ มันสามารถต้นได้เลยตรงนี้เลย แถมมันก็เหมือนไอ้ตัวดัง มันดิ้นแรงมากก็จะตายโอ้โหปิวเลยนะ ที่ผมจะมาช่วยมัน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นว่าคือเรื่องมันช่วยไม่ได้ ไม่ทำอะไรเขาไม่ได้ มันจะได้ไข่ตั้งอยู่เลยแล้วก็เลเวลเป็นตัว นั่นไงประตูกลับบ้านของพวกเรา เห็นแล้วเห็นประตูกลับบ้านแล้วแล้วก็จะมีใครไอ้บ้านนั่นอยู่ โลก นี่มันเป็นลายแบบนี้เลย ฉันอยากจะได้มันจังแต่มันไม่ได้ ก็กลับบ้านดีกว่ามา คลิปนี้ผมก็ ขอ เดี๋ยวมันขึ้นมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามผมนะครับพีรวัส เถรว่อง และกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ